แซลมอนนี่เกือบกิโลจ้ะพี่น้องเอ้ย ยายดาวสิมีเรื่องเล่านะคะ ซอยฟังให้จนจบนะคะ จนถึง 4 นาทีนะคะ ว่ามื้อนี้ยายดาวสิมา พานักเรียนอยู่โรงเรียนนะคะ กราบทักทายหรือสวัสดี ในความที่เป็นประเพณีไทยนะคะ กะยายดาวนึกว่ามันสิบ่เป็นผลเนาะยายดาวลองนิดๆ <laughs> หลังจากนั้นมาเรื่อยๆ เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนมาเรื่อยๆ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้า ยายดาวสวีเดนชาแนลนะคะ ลืมทุกครั้งเลยแต่ว่า ก่อนอื่นมื้อนี้ยายดาวฝากนิดนึงค่ะ ฝากคนที่ยังบ่ทันได้กดติดตามยายดาวใน YouTube นะคะ ฝากกดให้แหน่เด้อจ้า ผู้ใดกดให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้า แล้วก็อย่าลืมยายดาวแฟนเพจด้วยนะคะ <laughs> เอ้ยน้ำลายไหล มื้อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องมากิน ตำแซลมอนกุ้งสดนะคะ ผักเคียงของเฮาก็สิมี สลัดนะคะฮูวูดสลัดแล้วก็ พาซีเลีย ก็คือ ผักชีฝรั่งนะคะ มะระขี้นกจ้า ผักสะระแหน่ ต้นหอมฝรั่งจ้ะ ต้นหอมฝรั่งอวบอวบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถั่วฝักยาวจ้ะ มากินกันเลยจ้ะ แล้วก็ยายดาวสิมีเรื่องเล่านะคะ ซอยฟังให้จนจบนะคะ จนถึง 4 นาทีนะคะ ว่ามื้อนี้ยายดาวสิมา พานักเรียนอยู่โรงเรียนนะคะ กราบทักทายหรือสวัสดี ในความที่เป็นประเพณีไทยนะคะ กะยายดาวนึกว่ามันสิบ่เป็นผลเนาะยายดาวลองนิดๆ <laughs> หลังจากนั้นมาเรื่อยๆ เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนมาเรื่อยๆ เด็กนักเรียนเจอยายดาวเนี่ย ต้อง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนนะจ๊ะ หอม น้ำยำเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดอีหลี บัดนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นนักเรียนบ่ว่าสิเป็น ครู ว่าจะเป็นครูฝึกสอนนะจ๊ะ เพิ่นได้ยินนักเรียนคุยกับยายดาวมื้อรุ่นมา ครูฝึกสอน เพิ่นก็สวัสดีเฮาคือกัน แม้กระทั่งครูที่อยู่ประจำแล้ว เพิ่นก็สวัสดีเฮาคือกันจ้ะ ยายดาวรู้สึกภูมิใจตัวเองหลายหลายเฮ็ดงานไปยายดาวก็ยิ้มไป เพราะว่ายายดาวภูมิใจในความเป็นไทยนะจ๊ะ พ่อใหญ่เราเฮ็ดหยังเสียงดัง Darling, can you close the door, please?
Yes.
ปิดแล้ว Thank you. ยายดาวปลาบปลื้มในจุดนี้หลายจ้ะยายดาวเฮ็ดงานไปยายดาวยิ้มไปจ้ะ เด็กน้อยมันก็อยากเรียนรู้กับยายดาว เด็กน้อยในที่นี้คือทุกชาตินะคะนะ ส่วนมากเด็กน้อยที่อยากเรียนรู้กับยายดาวเนี่ยคือ คนที่เป็นลูกครึ่ง ไทยสเปน ไทยสเวน ลูกครึ่งไทยสวีเดนแล้วก็ ลูกของประเทศอื่นนะคะ มะละ ยายดาวบ่มาเล่าให้ฟังบ่ได้แล้ว มีความสุข พี่น้องเอ้ย แซลมอนยายดาวตอนใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนใหญ่ๆ เด็กน้อยนักเรียนเจอยายดาวเท่าซุมื้อนี่ อยู่ในห้องเรียนบัดนี้ก็ออกมาไหว้ สวัสดีครับ เด็กน้อยนักเรียนผู้หญิงเป็นกลุ่มคือกันจ้ะ ดาวเธอสอนฉันหน่อยว่า ประเทศเธอพูดอะไร ทักทายก็เลยสอน ยายดาวมีประสบการณ์ในโรงเรียนนี่สิ3 ปีเข้าแล้วค่ะยายดาวก็เลยเข้าใจเด็กน้อย ยายดาวก็เลยคุยกับเขา เป็นกัลยาณมิตรหรือว่าเป็นเพื่อนนะจ๊ะ เด็กน้อยดีใจหลายจ้ะ อยู่กับครูขนาดไหนเด็กน้อยก็ต้อง ออกมาสวัสดีครับยายดาวก่อน บอกดาวเข้าใจดีประมาณนั้น บัดนี้มาเบิ่งคลิปต่อไปว่าครูสิเฮ็ดแนวใดครูสิว่าแนวใดเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยนักเรียนมีความสุขหลายกับยายดาวจ้ะ ยายดาวก็มีความสุขกับเด็กน้อย คนน่าฮัก บางอย่างเฮาสอนเขาบางอย่างเขาสอนเฮา นี่เป็นประสบการณ์ที่ดีจ้ะ ถั่วฝักยาว แซ่บ สบายหายห่วงพี่น้องแซ่บ อิ่มหลายพี่น้องอะ มะระขี้นกคำสุดท้ายก่อน บ่หมดดอก แซลมอนนี่เกือบกิโลจ้ะพี่น้องเอ้ย กินยังไง อ้าย ตอนใหญ่โพดโพ บ่ แซ่บโพดโพพี่น้อง แซ่บจนหยดสุดท้าย ขอบคุณจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย